Tales Runner Thailand ประกาศยุติให้บริการเกม ก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวในวันนี้ที่ผมใจหายเหมือนกันนะ เพราะว่าผมอ่ะตอนแรกก็กะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมTales Runner นะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ยุคก่อนเลยที่ผมเล่นมาพร้อมๆกับเกม X-Shot นะทุกคน เพราะว่า ไอเกม Tales Runner เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นน่าจะเป็นเกมแรกของน่าจะ ถ้าเป็นเกมออนไลน์นะผมว่าผมน่าจะเล่นเกมนี้เกม Tales Runner เนี่ยเกมแรกเลยนะทุกคน ก็ตอนแรกก็กะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Tales แล้วแต่มาเห็นประกาศนี้ก่อนก็เลย อาจจะเห็นคลิปแค่คลิป2คลิปนะทุกคน โอเค ก็ ในวันนี้นะครับวันที่ 27 นะครับ เดือนมิถุนายนนะก็ทาง PayPark นะครับ ก็ได้ออกมาประกาศนะครับ ในวันที่ 27 เดือนมิถุนายนนะก็วันเดียวที่ผมทำคลิปนี้นะ ก็ วันที่ 8 สิงหานะทุกคนเดือนในนะทุกคนก็ เกมก็จะปิดแล้วนะครับเกม Tales Runner นะ แต่ไม่ใช่ปิดแบบ เกมแบบเข้าไปเล่นไม่ได้นะ ปิดแค่เซิร์ฟเวอร์ PlayPark เนี่ยคือ PlayPark เขาจะไม่ต่อสัญญาแล้ว อันนี้ที่ผมเข้าใจนะ ก็ยังสามารถไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีได้อยู่นะ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนที่ผมอ่านคร่าวๆมานะ ก็ แล้วก็รายละเอียดแบบ เจาะรายละเอียดกำหนดการก่อนจะปิดนะทุกคนวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ เวลาเที่ยงนะทุกคนปิดระบบเติมเงินทุกช่องทางนะครับสำหรับ Cash Point ที่ค้างอยู่ในระบบ Paymail ก็ยังสามารถเปลี่ยน เงินเข้าเกมได้ถึงวันที่ 8 สิงหานะทุกคน ก็สำหรับใครที่มีเงินค้างอยู่ใน Paymail นะ ก็สามารถ เปลี่ยนเงินเข้ามาในเกมได้อยู่นะ ก่อนวันที่ 8 สิงหาก่อนเที่ยงนะทุกคน แล้วก็วันที่ 8 สิงหานะครับ ก็จะปิดทั้งหมดเลยนะ เวลาเที่ยงวันนะครับ ก็ปิดระบบ live chat ปิดระบบ item code ปิดทุกอย่างเลยนะทุกคน คือปิดตัวเกมไปเลยนะทุกคน ก็เป็นข่าวที่ผม ต้องเอามาพูดเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นเกมออนไลน์เกมแรกนะครับ ที่ผมได้ เล่นนะ ก็สำหรับตอนนั้นก็ยังเป็น ยุคร้านเกมอยู่นะทุกคน ก็เป็นยุคที่ Tales Runner เกมออนไลน์อะไรส่วนใหญ่เนี่ยที่แบบเกมเก่าๆเลยนะที่ผมเคยเล่นก็จะมีเกม Point Blank เกม X Shot เกม Tales Runner เนี่ยแต่ Tales Runner เนี่ยจะเล่นเป็นเกมแรกเลยทุกคน แล้วก็ลงมาจะเป็น X Shot นะทุก X Shot นี่คือแบบมีคอมอยู่บ้านแล้ว แต่ก็เล่นไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าคอมก็ตามนั้นนะตามยุคสมัยนั้นนะเนาะก็แบบ จิกมี1แรม1อะไรประมาณเนี้ยก็กว่าจะโหลดเข้าเกมได้ก็เป็นอะไรที่นานมากๆ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึง X Shot ด้วยนะ เล่าถึงความหลังอะไรประมาณนี้ เพราะผมก็อยากทำคลิปแนวนี้อยู่แล้วเว้ยทุกคน <laughs> ก็สำหรับเกม Tales Runner นะก็ยุคในช่วงยุคนั้นนะ เป็นยุคที่ร้านเกมรุ่งเรืองมากๆเลยทุกคนคือ ที่ผมไปเล่นเนี่ยมันเป็นร้านเกมแบบมันไม่ใช่เชิงร้านเกมทุกคนมันเป็นแบบร้านขายของไปด้วยทุกคนแบบใครจะไปหยิบซื้อของอะไรเหมือนแบบมินิมาร์ทอะทุกคนแต่เป็นมินิมาร์ทที่ใหญ่มากๆอะคล้ายๆกับบิ๊กซีมินิบิ๊กซีอะทุกคนพอ get คือ พอคิดภาพออกมาทุกคนประมาณนั้นเลยทุกคนก็จะเป็นแถวยาวเลยนะ มันจะมีสองแถวแบบ ทางยาวแค่2แถวนะทุกคนก็ผมก็จะเล่นแถวๆนั้นแหละโอ้เล่นมาหลายปีมากๆ แล้วก็เจอเพื่อนในนั้นเยอะมากๆเลยทุกคนก็คิดถึงทุกคนมากๆเลย ชื่อ ID Tales Runner ของผมนี้ยุคตั้งแต่ยุค TOT อะทุกคนเป็นชื่อสหายน้ำนะทุกคน <laughs> ชื่อสหายน้ำนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าน่าจะหายไปแล้วทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ย้าย ID จาก TOT มา Paypark นะทุกคนก็เมื่อก่อนมันจะไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ที่ให้บริการปะถ้าผู้ที่ให้บริการเมื่อก่อนจะเป็น TOT นะทุกคนผมเล่นในยุคนั้นเว้ยแต่พอมายุค PayPal เนี่ยคือผมไม่ได้เล่นเลยเว้ยทุกคนอันนี้คือผมพูดจากใจนะตอนนั้นตอนที่กำลังจะย้ายมาไอเกม Tales Runner เนี่ยย้ายมา PayPark ใช่ไหมผมก็มีคอมนะแต่ผมก็รู้สึกว่า ผม ไม่ใช่ว่า PayPark ไม่ดีนะทุกคนซึ่งในยุคนั้นน่ะผมคิดว่าในตอนที่ TOT เนี่ยกำลังจะย้ายผู้ให้บริการเนี่ยเป็น PayPark เนี่ยมันเป็นยุคที่เกมน่าจะรุ่งเรืองนะก็เลยไปเล่นหันไปเล่นเกมอื่นนะก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นในยุค PayPal นะทุกคนแล้วก็ผมขอพูดอีกเรื่องนึงเอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้าดีกว่า <laughs> พูดเกี่ยวกับ Tales Runner ยุคย้อนหลังนะทุกคนผมอยากพูดมากๆเลย เดี๋ยวผมจะแยกทำอีกคลิปคือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ Tales Runner ในยุคก่อนๆนะทุกคนก็นี้ก็เป็นออเดิร์ฟก่อนแล้วกันนะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย